สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆกันค่ะ มาดูกันเลยค่ะ นี่เราก็มาดูการแข่งวิ่งกันบ้างนะคะ เด็กๆ มาดูกันค่ะว่ามีใครอยู่ในแต่ละลู่บ้างค่ะ ทีนี้เราลองมาดูนะคะว่าแต่ละลู่มีเด็กคนไหนบ้าง มาดูกันเลยค่ะ คนนี้ขุน ดอน พัด แล้วก็นัดนั่นเองค่ะ เราลองมาบอกตำแหน่งของเด็กแต่ละคนกันบ้างนะคะ ขุนอยู่ข้างไหนของดอนคะเด็กๆ ดอนอยู่ทางนี้ใช่ไหมคะ ขุนอยู่ข้างไหนของดอนคะ ขุนอยู่ข้างไหนเอ่ย ขุนคือคนนี้ใช่ไหมคะ ขุนอยู่ข้างไหนคะ ข้างนี้ ข้างนี้เป็นข้างซ้าย ดังนั้นขุนอยู่ข้างซ้ายของดอนนั่นเองค่ะ ทีนี้พัดอยู่ข้างไหนของดอนคะ คนไหนพัดนะคะ คนนี้ชื่อพัดใช่ไหมคะ พัดอยู่ข้างไหนของดอนเอ่ย ข้างนี้เป็นข้างขวา ดังนั้นพัดอยู่ข้างขวาของดอนนั่นเองค่ะ ทีนี้ถัดจากขุนไปทางขวาเป็นใครคะ ถัดจากขุนไปทางขวา คนนี้ขุนใช่ไหมคะ ถัดจากขุนไปทางขวา ข้างไหนข้างขวาคะ ข้างนี้ใช่ไหมคะ เป็นข้างขวา ถัดจากขุนมาทางขวาก็คือคนนี้นั่นเอง คนนี้ก็คือดอน ดังนั้นถัดจากขุนมาข้างขวาก็คือดอนนั่นเองค่ะ แล้วถัดจากนัดไปทางซ้ายเป็นใครคะเด็กๆ ถัดจากนัดไปทางซ้าย คนไหนนัดคะ คนนี้ใช่ไหมคะนัด ถัดจากนัดไปทางซ้าย ข้างซ้ายข้างไหนคะเด็กๆ ชูมือขึ้นเร็ว ข้างนี้ใช่ไหมคะ ถัดจากนัดมาทางซ้ายก็คือคนนี้ก็คือพัดนั่นเอง ดังนั้นถัดจากนัดไปทางซ้ายก็คือพัดนั่นเองค่ะ แล้วระหว่างขุนกับนัดเป็นใครบ้างคะ ระหว่างขุนกับนัด คนนี้ขุนใช่ไหมคะ คนนี้นัดใช่ไหมเอ่ย ระหว่างขุนกับนัดมีใครอยู่บ้างคะ ขุนกับนัดก็คือ ระหว่างขุนกับนัดมีสองคนนี้นั่นเอง ก็คือดอนแล้วก็พัดนั่นเองค่ะ ดังนั้นระหว่างขุนกับนัดก็จะมีดอนและพัดค่ะเด็กๆ ทีนี้ถ้าครูพลอยเปลี่ยนคำถามใหม่เป็นตั้งแต่ขุนถึงนัดเป็นใครบ้างคะ ตั้งแต่ขุนถึงนัดเป็นใครบ้างเอ่ย ตั้งแต่ขุนก็คือมีขุน ดอน พัด แล้วก็นัดนั่นเองค่ะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าถ้าครูพลอยใช้คำว่าระหว่างใครกับใคร เราจะไม่นับคนที่เรากล่าวถึงใช่ไหมคะอย่างเช่นระหว่างขุนกับนัทก็คือเราก็จะไม่นับขุนกับนัทก็จะตอบแค่ดอนกับพัดนั่นเองค่ะแต่ถ้าสมมติว่าเรา ใช้คำว่าตั้งแต่ ใครถึงใคร ยกตัวอย่างเช่นตั้งแต่ขุนถึงนัทเราจะนับคนที่เรากล่าวถึงด้วยก็คือขุนดอนพัดและก็นัทค่ะ ทีนี้เด็กๆลองไปดูอัศจรรย์กันบ้างนะคะว่าเขาเชียร์กันไปถึงไหนแล้วค่ะ ค่ะเด็กๆเราลองมาดูอัศจรรย์ของสีแดงกันเลยค่ะ มาดูกันค่ะว่าแต่ละคนนั่งตรงไหนกันบ้างคะ เอ๊ะเด็กๆเห็นไหมคะว่าใครนั่งข้างหน้ารุ้งคะ รุ้งอยู่ตรงไหนนะ รุ้งก็คือคนนี้ใช่ไหมคะเด็กๆใครนั่งข้างหน้ารุ้งเอ่ย ข้างหน้ารุ้งก็คือว่านนั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะบอกได้อีกอย่างหนึ่งก็คือรุ้งนั่งข้างหลังว่านนั่นเองค่ะ และทีนี้มาดูสิคะว่าใครนั่งข้างขวาของโอกันคะ โอคือคนไหนคะเด็กๆโอคือคนนี้ใช่ไหมคะใครนั่งข้างขวาของโอคะ เด็กๆลองหันหน้าไปทางเดียวกันกับโอสิคะ แล้วชูมือขึ้นสิคะข้างไหนเอ่ย ข้างขวาคือข้างนี้ใช่ไหมคะข้างนี้ใครนั่งอยู่ข้างนี้ของโอคะ ข้างนี้ก็คือ ฉายนั่นเองค่ะ ดังนั้นฉายนั่งอยู่ข้างขวาของโอค่ะเด็กๆทีนี้ใครนั่งอยู่ข้างซ้ายของโอคะก็คืออีกข้างหนึ่งเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะข้างซ้ายของโอก็คือว่านนั่นเองค่ะ ดังนั้นว่านนั่งข้างซ้ายของโอค่ะเด็กๆทีนี้เรามาดูกันค่ะว่านกนั่งอยู่ระหว่างใครกับใครคะ นกคือคนนี้ใช่ไหมคะ นกนั่งอยู่ระหว่างใครกับใครเอ่ย นั่งอยู่ระหว่างสองคนนี้ใช่ไหมคะ ก็คือนั่งอยู่ระหว่างปลื้มกับต้องนั่นเองค่ะ แล้วระหว่างปลื้มกับฉาย ใครนั่งอยู่ระหว่างปลื้มกับฉายคะเด็กๆระหว่างปลื้มกับฉายก็มี อ้อมนั่นเองค่ะ ทีนี้ถ้าครูถามว่าตั้งแต่ปลื้มถึงต้องมีใครบ้างคะ เราลองกลับไปดูสิคะ ปลื้มกับต้องมีใครคะตั้งแต่ปลื้มถึงต้องมีใครอยู่เอ่ย ก็มีปลื้ม นก แล้วก็ต้องนั่นเองค่ะ โอเคค่ะเด็กๆ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้รู้กันแล้วว่าแต่ละคนนั่งอยู่ตำแหน่งไหนกันบ้าง ทีนี้เราลองมาดูกีฬาถัดไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ คราวนี้นะคะครูพลอยพาเด็กๆ แวะมาดูตู้เก็บอุปกรณ์กีฬาของเรากันเลยค่ะ เด็กๆ ลองดูสิคะว่าอุปกรณ์กีฬาแต่ละอย่างเนี่ยเก็บอยู่ตำแหน่งไหนของตู้ค่ะเด็กๆ โดยเริ่มแรกนะคะครูพลอยจะกำหนดให้ ชั้นนี้นะคะเป็นชั้นล่าง ชั้นนี้คือชั้นกลาง ส่วนชั้นนี้คือชั้นบนค่ะเด็กๆ ทีนี้เด็กๆลองตอบครูพลอยสิคะว่าลูกขนไก่เก็บอยู่ ตรงไหนคะ ลูกขนไก่เก็บอยู่ชั้นไหนเอ่ย เก็บอยู่ชั้นบน แล้วอยู่ข้างไหนคะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆหันหน้าเข้าหาตู้เก็บอุปกรณ์กีฬาใช่ไหมคะ ข้างนี้เป็นข้างไหนของเด็กๆคะ ข้างขวานั่นเองค่ะ ดังนั้นลูกขนไก่เก็บอยู่ชั้นบนข้างขวาค่ะเด็กๆ ทีนี้ลูกปิงปองเก็บอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ อยู่ชั้นไหนเอ่ย ชั้นเดียวกันเลยก็คือชั้นบนใช่ไหมคะ ดังนั้นลูกปิงปองเก็บอยู่ชั้นบน แต่ข้างไหนคะ ข้างนี้ก็คือข้างซ้าย ดังนั้นลูกปิงปองเก็บอยู่ข้างซ้ายก็คือชั้นบนข้างซ้ายค่ะเด็กๆ ต่อมาเรามาดูลูกวอลเลย์บอลกันเลยค่ะ ลูกวอลเลย์บอลเก็บอยู่ตรงไหนคะ ลูกวอลเลย์บอลก็คือช่องนี้ใช่ไหมคะ ลูกวอลเลย์บอลเก็บอยู่ชั้นไหนเอ่ย ชั้นล่างนั่นเองค่ะ แล้วอยู่ข้างไหนคะเด็กๆ ข้างนี้ก็คือข้างขวาใช่ไหมคะ ดังนั้นลูกวอลเลย์บอลเก็บอยู่ชั้นล่างข้างขวาค่ะเด็กๆ ทีนี้เด็กๆลองหาลูกบาสเกตบอลสิคะ ลูกบาสเกตบอลอยู่ตรงไหน ลูกบาสเกตบอลเก็บอยู่ชั้นไหนคะ เก็บอยู่ชั้นล่างเหมือนกันค่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงกลางเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นลูกบาสเกตบอลเก็บอยู่ชั้นล่างตรงกลางค่ะเด็กๆ ทีนี้เด็กๆมาดูลูกฟุตซอลนะคะ ลูกฟุตซอลก็คือลูกสีชมพู อยู่ชั้นไหนคะ อยู่ชั้นกลางใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วก็อยู่ตรงกลาง ดังนั้น ลูกฟุตซอลก็จะอยู่ชั้นกลางตรงกลางนั่นเองค่ะเด็กๆ สิ่งที่ได้เรียนรู้กันไปในวันนี้นะคะ ก็คือการบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆ อาจใช้คำว่าข้างซ้าย ข้างขวา ตรงกลาง ข้างบน ข้างล่าง ข้างหน้า ข้างหลัง ถัดจาก ระหว่าง กับ หรือว่าตั้งแต่ถึงนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้อะไรกันไปหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ เด็กๆก็อย่าลืมกลับไปทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วเรากลับมาเรียนในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ